10 สตาร์บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวน่ายินดีของนักแสดงสาวพี่เตย กัญญกรนะคะที่ล่าสุดก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะคะโดยตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องซินเซียค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงนะคะเตย กัญญกรที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกสาวเมื่อวานนี้ค่ะที่โรงพยาบาล BNH โดยตั้งชื่อว่าน้องซินเซียนะคะมีความหมายว่าจริงใจโดยคุณแม่เตย กัญญกรก็ได้โพสต์ภาพสามีที่กำลังอุ้มลูกสาวตัวน้อยไว้ในอ้อมกอดสุดอบอุ่นพร้อมข้อความว่า Love โดยมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายก่อนหน้านี้นักแสดงสาวเตย กัญญกรก็เคยเผยนะคะว่ากว่าจะมีลูกได้ต้องร้องไห้ไปไม่รู้กี่รอบเลยค่ะเพราะว่าเธอไม่ได้มีลูกแบบธรรมชาตินะคะแต่ว่าเป็นการทำอิกซี่ซึ่งก็จะเป็นการปฏิสนธินอกร่างกายโดยเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ขั้นสูงอีกวิธีหนึ่งค่ะที่จะช่วยในการปฏิสนธิสำหรับผู้ที่มีบุตรยากค่ะก็จะเป็นการคัดเชื้ออสุจิที่สมบูรณ์แข็งแรงจำนวนเพียง1ตัวโดยไม่รอให้เกิดการปฏิสนธิกันเองค่ะ